ประเทศไทย Thailand เจ้าภาพของการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ขอต้อนรับนักกีฬาทีมชาติไทยของเรา ด้วยเสียงดังกึกก้องด้วยคำทักทายที่ว่า
สวัสดีประเทศไทย
สวัสดีประเทศไท ย
And finally, the Thailand, the proud host nation of the 33rd SEA Games Thailand 2025.
นำขบวนโดยผู้ถือป้ายประเทศ The Country Placard Bearer อปอสุชาตาช่วงศรีผู้ดำรงตำแหน่ง Miss World คนแรกของประเทศไทยในปี 2025 The first Miss World from Thailand in 2025, a symbol of grace and pride for the nation.
ผู้ถือธงชาติ คุณวิว ร้อยตำรวจตรีกุลวุฒิวิทิตสาร นักแบดมินตันชายเดี่ยวผู้คว้าแชมป์โลก ปี 2023 และเป็นนักแบดมินตันชายไทยคนแรกที่ขึ้นสู่มือหนึ่งของโลกในปี 2025
และยังมีคุณบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมส์ปารีส 2024 หนึ่งในนักชกหญิงที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศ Tonight's flag bearers representing Thailand are Will Police Sub-Lieutenant Kulawut Wititsarn, World Champion in 2023 and Olympic silver medalist
เมื่อสัก ครู่นะคะเราได้เห็น
at the Paris 2024 Olympic Games.
ภาพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
And being Janjaem Suwanpeng boxing,
ราชินีทรงพระดำเนินร่วมกับ นักกีฬาทีม ชาติไทยเข้าสู่สนามนะคะ
Thailand's Olympic bronze medalist at the Paris 2024 Olympic Games, a powerful symbol of determination and national pride.
ซึ่งสมเด็จพระนาง เจ้าพระบรมราชินีจะ ทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือ ใบทีมชาติไทย รายการ Q-Boat SSL 47 โดยจะทรงทำหน้าที่เป็นผู้บังคับหางเสือเรือสำหรับการแข่งขันระยะทางไกลค่ะและจะทรงเป็น navigator ของเรือทรงดูทิศทางของลมเพื่อบังคับหางเสือเรือให้ไปในทิศทางที่ต้องการ
โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จนำขบวนทัพนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าสู่ราชมังคลากีฬาสถานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่
ได้อย่างรวดเร็วนะคะ
33 พุทธศักราช 2568 ด้วยพระเกียรติยศอันสูงสุดและทรงเป็นมิ่งขวัญกำลังใจแก่ประสบกนิกรชาวไทยและนักกีฬาทุกคนพระองค์ทรงเป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบอีกด้วย
Ladies and gentlemen,
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
Her Majesty the Queen graciously leads the procession of the Thailand national team
ราชินีทรงฝึกซ้อมการ แข่งขันเรือใบประเภท Q-Boat SSL 47 ร่วมกับนักกีฬาเรือใบ
into Rajamangala National Stadium for the opening ceremony of the 33rd SEA Games Thailand
ทีมชาติทั่วไปนะ คะ โดยไม่ขอรับ สิทธิพิเศษ ใดๆเพื่อเตรียมพระองค์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกม
2025. This moment reflects the highest honor
ครั้งที่ 33 เป้า หมายคือการคว้า เหรียญทอง
and brings profound inspiration to the Thai people and to all athletes competing
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย นั่นเองค่ะ
ส่วนผู้ที่
tonight.
Her Majesty is also an accomplished athlete, having represented Thailand
ถือป้ายประเทศไทยเข้าสู่สนามก็คือ คุณสุชาตาช่วงศรี
in sailing.
ใช่ค่ะ
เป็นมิสเวิลด์คนแรก
ของประเทศไทย
เลยนะครับ
เมื่อปี 2025 นะคะปีนี้ค่ะ
ปีนี้เองนะครับแล้ว ส่วนเชิญธงชาติก็คือวิวกุลวุฒิวิทิตสารแชมป์โลกนะครับ แล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกแล้วก็จันแจ่มสุวรรณเพ็งนักมวยสากลหญิงเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมา
เชื่อว่าด้วยพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะกลายเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญของวงการกีฬาไทยไปตลอดกาลนะคะ